เมื่อวานนี้ก็มีข่าวนะครับว่าทางฝ่ายลุงป้อมกับผู้กองธรรมนัส ท่าทางจะตกลงกันได้เพราะสัญญาณมันมีสัญญาณมีข่าวมาผมดูข่าวนะ ก็ทำนองว่าลุงป้อมก็จะมีมติ ขับกลุ่มธรรมนัสประมาณ20คนไปอยู่พรรค กล้าทำหรือพรรคอะไรก็เท่ากับว่าอิสระเลยก็ไปอยู่พรรคกล้าทำหรือพรรคอะไรเรียบร้อย20คน แล้วก็หลังจากนั้นก็ปรากฏว่า จะต้องมีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบการอะไรนี้ บุกรุกที่สปก.ของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนใกล้ชิดของใครก็ไม่รู้ นะเห็นได้ข่าวว่าตอนเช้าก็ดูเรื่องราวใหญ่โตจะลงพื้นที่พอช่วงบ่ายเนี่ยตกลงกันได้ระหว่างลุงป้อมกับท่านผู้กองธรรมนัสเห็นยกเลิกการลงพื้นที่ไปแล้ว คนก็เลยมองว่า ลุงป้อมกับผู้กองน่าจะคุยกันรู้เรื่องแล้วว่าต่างคนต่างไปเห็นไม่ตรงกันก็ไปอยู่พรรคใหม่กันไป คุณก็เอาไป20 24อะไรก็ว่าไปลุงป้อมเหลืออีกส่วนหนึ่ง เขาว่าอย่างนั้นนะ พี่น้องประชาชนก็เลยสงสัยอ้าว และไอ้ที่ไปแฉเนี่ยหวานจงหวานใจของใครเนี่ย นะเกี่ยวข้องกับเงินเท่านั้นเท่านี้บาทเนี่ยแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องบุกรุกที่สปก.อะไรเนี่ยจะไปต่อไหม พี่น้องประชาชนเขามองเอ้าถ้าตกลงกันได้ก็จบแล้วสิแสดงว่า เจรจากันทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างกันลงตัวแล้วจะสืบสวนสอบสวนกันไปต่อไหมพี่น้องประชาชนก็เลยสงสัย นะ เห็นก็บอกเลิกลากันไปแล้ว ก็เท่ากันว่าไม่ต้องทะเลาะกันแล้วระหว่างผู้กองกับลุงป้อมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะผมดูข่าวอ้าวแล้วที่ต้องตรวจสอบเงินเข้าเงินออกเห็นมีข่าวผู้หญิงคนหนึ่งใครก็ไม่รู้ มีเงินเข้า800 900 ล้านจริงเท็จอะไรไม่ทราบดูข่าวนะแสดงว่าเงียบเลยหรือเปล่า นะครับก็ไม่รู้นะครับก็ฝากด้วยครับ ฝากตำรวจฝากปปช.นะ เห็นมีข่าวใหญ่โตเอาจริงเอาจังหลักฐานชัดอะไรต่างๆทำไปทำมานี่ชัดเลยครับชัดคืออะไรตกลงกันแล้วหรือเปล่า คำว่าชัดนี่คืออะไร ชัดเจนแล้ว นะ ผมก็ไปอยู่พรรคใหม่คุณก็อยู่ของคุณไปต่างคนต่างอยู่ไม่ต้องทะเลาะกันหรือเปล่าอันนี้เขาเรียกว่าชัดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ ก็ดูกันไปนะครับพี่น้องประชาชนคิดอย่างไรอ่ะพอตกลงกันได้ก็ไม่ตรวจสอบต่อแล้วเลย นะตกลงตรงนั้นเป็นรีสอร์ทหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นสวนเกษตร ตกลงคนที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทหรือเจ้าของบ้านนั่นน่ะตกลงเป็นเรื่องอะไรเกษตรกรหรือว่านักธุรกิจตกลงบุกรุกที่สปก.หรือเปล่า หรืออะไร มันก็ยังไง มันก็จบกันไปแบบหนังฝรั่งนะคิดกันเองแล้วกัน เช้าๆบอกจะลงพื้นที่เลยนะ มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงแห่งหนึ่ง เช้าๆนี่จะลงพื้นที่แล้วบ่ายๆตกลงกันได้เงียบ หรือเปล่า เอ๊ะยังไง ฮะพี่น้องว่าไงอ่ะ หรือว่า จะไม่มีการไปต่อแล้วหรือยังไงครับ นะครับเนี่ยผมไปดูเนี่ย ของนักข่าวเนี่ยคุณน้องธัญรัตน์ถามม้อยผู้ประกาศข่าวช่อง PPTV เขาบอก ตอนเช้าอดีตที่ปรึกษาธรรมนัส ให้สัมภาษณ์เดือดเตรียมลงพื้นที่กลางผังแฉภูทับดาวต่อหลังเปิดเส้นเงินโยงหวานใจบิ๊กการเมืองคนหนึ่งตอนบ่ายพลังประชารัฐแถลงขับสส กวนธรรมนัสสรุปแล้วว่าทัศนคติไม่ตรงกันตอนค่ำอดีตที่ปรึกษาธรรมนัสยกเลิกลงพื้นที่ให้หน่วยงานที่เหลือทำกันเองทำไป เนี่ย นักข่าวเนี่ยผมอ่านที่เขาโพสต์นักข่าวเขาบอกเฮ้ยตอนเช้าดูขึงขังนะลงพื้นที่ แฉเลยครับภูทับดาว นะเปิดเส้นเงิน พอตอนบ่าย พลังประชารัฐขับ20สส กลุ่มธรรมนัส พอกลางคืนอดีตที่ปรึกษาธรรมนัสยกเลิกลงพื้นที่จุกรูนะครับจุกรู นะครับหลายๆคนก็บอกประชาชนก็เป็นไงหอนกันเป็นแถวเนี่ย บู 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 ประชาชนเป็นไงหอนหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ได้ยืนยันก็จริงนะอันนี้เอามาจากโพสต์ของน้องธัญรัตน์ถามม้อยผู้ประกาศข่าวช่อง PPTV บู ประชาชนหอนหรือเปล่าเราไม่รู้นะ เราไม่รู้ว่าเขาจะเดินต่อกันไหม การเมืองนี่มันเป็นเรื่องของอะไรนะครับเรื่องของประชาชนเรื่องของประเทศชาติหรือเรื่องส่วนตัวหรืออะไรพี่น้องประชาชนก็ไปคิดกันเองนะ บู นะครับก็ว่ากันไปนะ ครับว่ากันไปอันนี้ก็เอาข่าวมาเล่าฟังนะจริงเท็จอย่างไรพี่เดไม่กล้ายืนยันแล้ว เราก็เอาข่าวมาวิเคราะห์แล้วให้ความรู้กับประชาชน คือการปราบปราม การบุกรุกป่าเนี่ยไม่ว่าที่สปก.อุทยานแห่งชาติป่าไม้เนี่ยการบุกรุกมันเยอะ และคนที่บุกรุกก็ส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นคนใหญ่คนโตเป็นนักการเมือง เป็นนายทุนเป็นโอ้โหเป็นคนที่มีเส้นมีสายอะนะถ้ามันตกลงกันได้หมดเนี่ยมันก็ คงจะแก้ปัญหาการบุกรุกที่สปก.ที่อุทยานเนี่ยหรือที่ป่าไม้นี่มันคงจะยากมั้ง เพราะคนที่อยู่ดีๆไปอยู่บนเขา นะอยู่ดีๆไปอยู่บนที่สปก.อยู่ดีๆไปอยู่เขตอุทยานได้เนี่ย ต้องมีเส้นมีสายหรือเปล่าผมไม่รู้นะคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยมันจะไปอยู่ได้ไหม นะมันจะไปอยู่ได้ไหมล่ะอยู่บนเขาอย่างเงี้ย มันต้องเส้นใหญ่ไว้นะ เขาใหญ่เที่ยงอย่างเงี้ยเขาใหญ่อย่างเงี้ย คนทั่วไปไม่ได้ คนใหญ่คนโตมันจะไปอยู่บนยอดเขาได้แล้วพี่น้องมันความสูงความลาดชันมันไม่ได้อยู่แล้วมันก็ไม่ได้ นะเพราะนั้นไอ้คนที่บุกรุกป่าเนี่ย บุกรุกที่สปก.บุกรุกที่อุทยานป่าไม้เนี่ยมันต้องเป็นคนใหญ่คนโตหรือเปล่าล่ะพี่น้องล่ะผมเริ่มไม่กล้าพูดอ่ะ พูดไปพูดมานะเขาจะมาฟ้องร้องผม นะครับ นะฮะเข้าใจนะพี่น้องว่ายังไงล่ะรายการพี่เดก็เปิดประเด็นให้อ่ะให้พี่น้องประชาชนคิดอ่ะ นะออกข่าวกันใหญ่โตเลยหวานใจหวานเจี๊ยบอะไรก็ไม่รู้ นะครับหวานใจหวานเจี๊ยบเส้นเงินเส้นทอง800 900 ล้านเกี่ยวโยงกันบิ๊กการเมืองใหญ่โตสักพักไปไงจบ เลิกลงพื้นที่ นะครับจากหวานใจก็กลายเป็นหวานเจี๊ยบนะครับหวานเจี๊ยบก็คืออะไรตกลงกันได้ก็ เรียบร้อยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะตกลงกันเรื่องอะไรยังไงเราก็ไม่รู้แต่จากหวานใจก็กลายหวานเจี๊ยบ บางคนก็บอกว่า ผู้หญิงฆ่าใครอะแตะแล้วก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงของใคร นะครับผู้หญิงของใครก็ไม่รู้แล้วก็เงินเข้าเงินออกเป็นเงินเกิดจากอะไรก็ไม่ทราบ เราก็อย่าเพิ่งไปตัดสินเขาว่าเป็นเงินผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าเขาก็บอกแล้วเป็นไม่ใช่เงินผิดกฎหมาย นะมันมีขั้นตอนกระบวนการอีกเยอะแยะมากมายนะจากหวานใจก็กลายเป็นหวานเจี๊ยบก็คือตกลงกันเรียบร้อยแฮปปี้ทุกฝ่าย นะครับทางผู้กองแกก็ได้ไปอยู่พรรคใหม่สบายไม่ต้องมาทะเลาะกับ คุณลุง นะส่วนคุณลุงก็ไปไง เบาตัวสบายไปจุกรูประชาชน ได้ประโยชน์อะไรหรือเปล่ายังไงครับพี่น้องก็คิดเอาเองแล้วกันนะ ถ้าเราไปบอกว่าใครผิดใครถูกเดี๋ยวก็เอาหมายศาลมาส่งเหมือนกับเนี่ยศิระ โดนไปแล้วเนี่ย50 ล้าน นะเมื่อวานบอกพี่เดผมโดนแล้วลุงป้อมเล่นผมแล้ว50 ล้านนะครับนะ นะครับ ว่ากันไปครับ จุกรูนะสบายๆเข้ามารายการพี่เดบีไม่ก็เอาว่ากันไปนะประชาชนได้แต่นั่งตาปริบๆนักการเมืองนี่เป็นอาชีพที่แบบ เป็นไงฮะดีมากเลยนักการเมืองเนี่ย วันนี้พูดซ้ายอีกวันพูดขวาหรือเปล่า นะวันนี้เลี้ยวซ้ายอีกวันหนึ่งเลี้ยวขวาหรือเปล่านักการเมืองเราก็ไม่รู้นะ นะครับ21 นาทีนะครับ The Reporter รายงานผบ.ตร.เผยเหตุยิงสจ.โต้งมี7 คนอยู่ที่เกิดเหตุสั่งเอาผิดผู้ก่อเหตุทุกคน เร่งพิจารณาเอาผิดฐานอ้างยี่ซ่องโจรโอ้โหข้อหาหนักนะ อ้างยี่ซ่องโจรเดี๋ยวเปิดตำราก่อน นะครับมันคืออะไรวะอ้างยี่ซ่องโจรมาตราประมาณสัก300 กว่านะถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับเดี๋ยวดูนะเนี่ยข้อหาเนี่ย วันๆมีข้อหาแปลกๆเยอะ นะเดี๋ยวดู อย่าดู นะครับอ้างยี่ซ่องโจรนี่มันนานๆจะเจอนะ จุกรูนะ น่าจะเป็นความผิดเกี่ยวกับความสงบสุขมั้ย110เดี๋ยวเปิดตำราก่อนนะ อ๋อมาตรา209กฎหมายอาญาอันนี้ก็เป็นเรื่องของพวกอ้างยี่ใช่ไหม อ้างยี่ก็คือว่า ผู้ใดเป็นสมาชิกของคณะบุคคลซึ่งปกปิดวิธีการดำเนินการ และมีความมุ่งหมายเพื่อกระทำการอันมิชอบด้วยกฎหมายก็คือเพื่อง่ายปกปิดวิธีการมารวมตัวกันแล้วก็เพื่อจะ ทำผิดกฎหมายเนี่ยเรียกว่าอ้างยี่จำคุกไม่เกิน7ปีคนไหนเป็นหัวหน้าจำคุกไม่เกิน10ปีอันนี้เรียกว่าอ้างยี่นะ มารวมหัวกันแล้วก็เสร็จแล้วเพื่อทำอะไรที่ผิดกฎหมายอันนี้ อ้างยี่ นะครับส่วนซ่องโจร นะครับ ซ่องโจรหมายถึงมาสมคบกันนะมาปรึกษาหารือกัน5คนขึ้นไปเพื่อจะกระทำความผิด นะครับอันนี้ก็เรียกว่าซ่องโจรนะครับแต่ต้องห้าแต่ไอเขาเรียกอะไรวะ ซ่องโจร5คนขึ้นไป แต่อ้างยี่ไม่จำเป็นกี่คนก็ได้ นะครับโทษก็คือ5ปี ซ่องโจรนี่เบาหน่อย นะครับอ้างยี่นี่หนัก7ปี นะครับนะ ถ้ามาสมคบกันเพื่อทำผิดกฎหมายที่มีโทษถึงขั้นประหารชีวิต อะไรพวกนี้อันนี้ก็โทษก็จะเพิ่มจาก5ปีเป็น10ปี นะครับเรียกว่าอ้างยี่หรือซ่องโจรใครอยากหาดูเพิ่มก็ไปดูกฎหมายอาญามาตรา209กับ210อันนี้เปิดตำราสอนกันเลยนะ รายการเราเนี่ยมันไม่ต้องห่วงหรอกความรู้กันแน่นๆใครเข้ามานะก็ นะครับนะฮะชัดเจนนะได้ความรู้นะ มีคนบอกอะไรนะประชาชนมีหน้าที่เสียภาษีอย่างเดียวส่วนนักการเมืองก็มีหน้าที่ทุจริตอย่างเดียวหรือเปล่าคะไม่รู้เหมือนกัน นะครับ สบายกันนะครับ ประชาชนต้องเลือกคนดีเข้าสภานะครับ